ครับพบกับผมมอสนะครับที่เต็นท์ยีนออโต้คาร์นะครับวันนี้มีส่งมอบนะครับเป็นรถยนต์คันนี้เลยครับ ISUZU D-MAX นะครับก่อนส่งมอบเดี๋ยวนี้มาถามความประทับใจกับลูกค้าท่านนี้สักนิดนึงนะครับว่าเป็นยังไงบ้างกับการบริการของเต็นท์ยีนออโต้คาร์เรานะครับ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ครับเดี๋ยวสอบถามนิดนึงนะครับพี่ เห็นรถคันนี้ได้ยังไงครับมีใครแนะนำไป
มีเพื่อนแนะนำมา
เพื่อนแนะนำเพื่อนแนะนำไปใช่ไหมครับเขาว่ายังไงบ้างพี่รถคันนี้
ดูสวยสภาพดีครับ
ครับผม ก็ วันนี้ก็ซื้อซื้อเงินสดไปเลยเนาะนะครับแล้วก็การบริการของทางร้านเราเป็นไงบ้างครับ
ดีเยี่ยมมากครับ บริการดีครับ
ครับผม
ใส่ใจลูกค้าครับ
ครับแล้วก็เดี๋ยวนิดนึงฝากเต็นท์ยีนออโต้คาร์เรานิดนึงนะครับผมสำหรับคนที่กำลังมองหารถยนต์มือสองอยู่เนาะให้มาที่ไหนดีครับพี่
ส่วนคนที่มองหารถมือสองให้ มองหา ร้านยีนซุปเปอร์คาร์
อ่า
ครับ
<laughs> โอเคครับสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณพี่นะครับที่ให้โอกาสเราได้ดูแลนะครับได้ส่งมอบรถให้นะครับก็ขอให้ขับขี่ปลอดภัยนะครับเดินทางปลอดภัยนะครับขอบคุณครับ บ๊ายบายไปแล้ว
สวยรถงามคุณภาพ มีที่นี่ที่เดียวยีนออโต้คาร์สวยเข้มดุดัน ไม่เกรงใจใคร